ทีนี้ในชีวิตจริงๆตอนนี้เราขยายพื้นที่ เราขยายพื้นที่สุจริตของเราเนี่ยได้กว้างแค่ไหน พื้นที่สุจริตของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้พื้นที่ สะอาดเนี่ย ปัจจุบันเขาบอกพื้นที่สีเขียวใช่ไหม เราทำพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่สะอาดของเราเนี่ย เอาในบ้านก่อนในบ้าน ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่เราไปสัมพันธ์ในบ้านเนี่ย ได้สุจริตสามชัดไหม สมมติเราชัดแล้วก็ขยายออกมานอกพื้นที่ แล้วบุคคลใดบ้างที่เรายังเจริญสุจริตสามไม่ได้ก็หมายหัวไว้ หมายหัวใครสมมติว่ามองไปที่มหาอำนาจแล้ว มันไม่ได้สุจริตอย่างนี้ก็เอาปูนกาหน้าผากไว้ ว่าเราจะต้องทำสุจริตสามให้เกิดขึ้นกับท่านผู้นี้ให้ได้ มีไหม ยังติดขัดไหม มันติดขัดใคร <coughs> หรือไอ้ตรงไหนอย่างสมมติเราไปทำงานใช่ไหม ไอ้ตรงไหนรู้สึกว่ามันยากอ่ะ เราต้องจัดการมันให้ได้ก่อนเงี้ย นี่เหมือนกันเรามองไปที่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ใครหนอที่ทำทุจริตให้เราของเราให้เกิดได้ง่ายที่สุด ใครเคยทำการบ้านไว้ไหมขึ้นบัญชีดำไว้ไหม มีขึ้นบัญชีดำไว้เลยว่าโอ้โห ยังเหลือคนคนนี้เจอทีไรรู้สึก ทุจริตเกิดทุกทีเลย เอาแล้วเราจะต้องจัดการให้ได้ เคยทำการบ้านแบบนี้ไหม ไม่เคยหรือ เคยไหมมนนเคยไหม เอาใครที่รู้สึกเราต้องหมายหัวเป็นอันดับแรกเลยอะ
นมัสการครับพระอาจารย์แต่ผมจะพูด2ประเด็นนะครับย้อนคำถามพระอาจารย์มานิดนึงว่าเอามาทำได้อย่างไรนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับพระอาจารย์ผมว่าพระอาจารย์เนี่ยแสดงพระธรรมเทศนามาเนี่ยชัดมากพอสมควรนะครับทั้งโดยหลักการและวิธีการแต่ผมว่าความพิเศษที่ทำให้ธรรมเทศนาของพระอาจารย์ไม่เหมือนกับพระรูปอื่นเนี่ยผมว่าพระอาจารย์มีความสามารถในการเร้ากุศลของผมได้ค่อนข้างดี มากพอสมควรเมื่อวานที่พูดเรื่องการที่เรายังมีความกำหนัดขัดเคืองกับแม่เนี่ย แล้วก็มันแสดงว่าเราเนี่ยเคยเบียดเบียนกระแสชีวิตเนี่ยมามากเนี่ย ผมว่าคำนี้มันสะเทือนใจมากนะครับพระอาจารย์ <laughs> คืออาจจะไม่เคยคิดอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเรา เพราะว่าเราไปเบียดเบียนเขามามากเขาก็เลยมาสร้างเขาก็เลยมาทำให้เราเกิดตัวโลภะโทสะโมหะเนี่ยค่อนข้างมากสำหรับผมเนี่ยอาจจะ คนรอบนอกไม่ค่อยมีปัญหากับผมนะครับพระอาจารย์ สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันกลายเป็นปัญหาจุด mark เนี่ยถ้ามา mark ภายในเพราะผมรู้สึกว่า เอ้ยผมต้องเคลียร์จุดนี้ให้ออกแล้วเพราะว่า โอ้มันน่าสังเวชพระอาจารย์คือทำไมเราเคยประทุษร้ายคนคนนี้มาอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ว่าเรารักคนคนนี้มาอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าหูเราคงจะต้องเบียดเบียนเขามามากเลยแหละ เขาถึงมีกำลังกับเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรายังจะทำต่อเลยพระอาจารย์บอกว่าเคยทำแล้วแล้วทำต่อเนี่ยแล้วจะต้องไปเบียดเบียนเขาอีกเนี่ย มันก็เป็นความน่าสงสารทั้งสงสารตัวเองแล้วก็สงสารแม่ด้วยครับว่าเราก็จะต้องจองเวรกันไปอย่างเงี้ยสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดจะ mark ผมจะ mark คนในบ้านก่อนเพราะผมรู้สึก ว่าเป็นคนที่ทำให้ผมเกิดตัวโลภะโทสะโมหะได้ง่ายผมก็เลยจะ mark คนในบ้านหมดเลยครับอาจารย์คนข้างนอกเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีผลกับผมมากนะครับมีผลน้อยมากเลยแต่คนในเนี่ย เคลียร์ไปแล้วก็ คำนี้มันผมว่ามันก็แทงใจมากเลยว่าเราเคยเบียดเบียนคนคนนี้มาก่อนเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้ต่อก็มันก็เป็นการพูดในว่าเราก็จะเบียดเบียนคนคนนี้ต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นในเมื่อเรารักคนใกล้ตัวเราปรารถนาดี คือเรามีทั้งเมตตากรุณาทั้งกับคนใกล้ตัวรวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยผมว่าเราจะต้องเคลียร์ คนนี้คือบางทีมันอ้อมพระอาจารย์มันเหมือนกับว่าเราไปทำเมตตากรุณากับคนอื่นที่ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเรามองข้าม คือพยายามจะไม่มองอย่างเงี้ยพอพยายามจะไม่มองมันก็ไม่จบอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่า ต้องทำที่พระอาจารย์ว่าเลยคือมาร์คขึ้นบัญชีไว้เลยแล้วก็จะต้องทำให้ได้มันเป็นทั้งความกรุณาตัวเองแล้วก็เป็นทั้งความกรุณาคนใกล้ชิดด้วยนะครับพระอาจารย์ผมก็ อธิบายไว้ประมาณนี้ครับพระอาจารย์กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
อ้าวสิ่งที่ถามต่อ ทำไมเราจึงรู้สึกหงุดหงิดกับคนใกล้ชิดมากกว่าคนอื่น อะไรเป็นปัจจัย อ้าวท่านมหา ทำไมเราอยู่กับคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นแม่ก็ดีเป็น ถ้าเป็นพระก็ลูกศิษย์ครูอาจารย์อะไรกันเนี่ยมันหงุดหงิดกันง่ายเวลาอยู่ใกล้กันมันเป็นเพราะอะไร เราจึงหงุดหงิดกับคน คนนี้มาก เคืองคนคนนี้บ่อยงอนบ้างโกรธบ้างบ่อยเนี่ย อะไรมันเป็นปัจจัย ช่วยตอบหน่อยสิ นอกจากว่าเราเคย
กราบนมัสการ พระอาจารย์
ประเด็นที่หมอนนท์บอกว่าเพราะเราเคยเบียดเบียน คนคนนี้เราเคยฆ่ามาเราเคยเบียดเบียนมาพอเห็นปั๊บมันจะเคืองต่อ นอกจากเหตุในอดีตแล้วในปัจจุบันเนี่ย เหตุและเหตุปัจจุบันมันเพราะอะไรเราถึงขัดเคืองกับคนใกล้ชิดได้มากที่สุดอะไร นิมนต์
ขอโอกาสครับ ก็เพราะเราได้อยู่ใกล้ชิดกันครับก็เลย เป็นเหตุให้กระทบกระทั่งกันได้ง่าย ตอนนี้เนื่องจาก ตัว บุคคลผู้ที่จะวางใจเนี่ยเป็นผู้ที่มีข้อมูลน้อย ไม่ยอมใคร่ครวญพิจารณา แล้วก็ไม่เห็นโทษของบาปกุศลที่ตัวเอง คิดไม่ดีต่อบุคคลผู้อยู่ใกล้ชิด ทั้งๆที่เขาก็มีอุปการะคุณแก่เรา สามารถที่จะเป็นอารมณ์ของ ทั้งสมถะวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งทำให้เกิดทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลได้ แต่เราก็ไม่มีข้อมูลที่จะไปคิดพิจารณาในด้านนั้น ก็เลยคิดพิจารณาเฉพาะแต่บาปอกุศลให้เกิดขึ้น เพราะความใกล้ชิดกันกับ เพราะข้อมูลที่ไม่ได้ศึกษาอย่างเพียงพอก็เลยเป็นเหตุให้บาปอกุศลเกิดขึ้นได้ง่าย
เอาแล้วหมอแจงเพราะอะไร
ว่า ตัณหาเจ้าค่ะพระอาจารย์ที่เราไปรักแบบตัณหาแล้วก็ไปยึดแบบอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะอย่างรักแม่ก็จะทุกข์กับแม่มากเจ้าค่ะ <laughs> เพราะว่าแม่จะดื้อเดี๋ยวแม่ก็ไม่ยอมไปแบบไม่สบายก็ไม่ยอมไปตรวจไม่ยอมไปหาหมออย่างเงี้ยเจ้าค่ะหรือคือก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ทำไมแม่ไม่ดูแลตัวเองทำไมแม่ต้องแบบคิดว่ามันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะมันก็พอมันไปยึดมากแล้วก็รักแบบผิดๆเจ้าค่ะมันก็เลยวางใจไม่ได้ว่าแบบ เออถ้าพอเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการน่ะมันก็เหวี่ยงไปเป็นโทสะเจ้าค่ะพระอาจารย์มันก็ทั้งโกรธแล้วก็มีความทุกข์ด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์ ก็จะต้องเลิกรักด้วยตัณหาแต่ว่าให้เปลี่ยนจากตัณหาเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแทนเจ้าค่ะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่จริงในคำสอนพระเจ้าเนี่ยชัด มันชัดนะคำว่าปปัญจะธรรม แล้วก็ตัว วิตกมีกามวิตกพยาบาทวิตกหิงสาวิตก แล้วก็ฉันทะ อารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจแล้วก็ผลักออกมาสู่ ลิษยาตนีเป็นต้น ฉะนั้นตัณหาเนี่ย ที่แรกว่าเรารักเนี่ยลองไปเช็คดู ว่ารักแม่รักพ่อทั้งหลายมันเป็นเคหสิตะเปมะ ไปรักสามีภรรยามันเป็นตัณหาเปมะ ไปรัก ครูอาจารย์รัก หรือเพื่อน <coughs> รักศิษย์ที่วิหาริกสัตว์ที่วิหาริก ให้ไปรักซึ่งกันและกัน มันเป็นตัณหา พอรักด้วยตัณหา ไอ้ตัณหาเนี่ยมันต้องการ ให้บุคคลที่เรารักเนี่ย มาตอบสนอง สุขให้สุขเวทนาแก่เรา เช่นเราไปยึดใครปุ๊บสักคนเนี่ย เมื่อเรายึดปุ๊บเราต้องการว่าท่านผู้นี้ตื่นแต่เช้าแต่เขาตื่นสาย ท่านผู้นี้มากินอาหารเป็นเวลาแต่เขากินอาหารไม่เป็นเวลา ท่านผู้นี้ ออกไปทำงานแต่เขาไม่ยอมออกไปทำงาน ท่านผู้นี้ต้องพูดกับเราอย่างนี้แต่เขาไปพูดอีกอย่างนี้ มันไม่ถูกใจตัณหาที่ยึดเลย มันจะเหวี่ยงยังไงทีเนี้ย มันก็ผลักไปหาโทสะ บ่งบอกถึงอะไรรู้ไหม เมื่อเราไปสัมพันธ์ กับสัตว์และสังขารด้วยตัณหาด้วยมานะทิฏฐิมันเป็นปัญหาอย่างเงี้ย แสดงเห็นชัดว่าเราสัมพันธ์กับเขาผิด สมมุติเอาแม่ออกไปเอาคนอื่นมาอยู่ใกล้อีกก็ไปเล่นกับไอ้คนนั้นอีก นั้นดีนะตอนเนี้ยคำว่าแม่เป็นด่านหน้าอยู่อะเอาแม่ออกเอาคนอื่นมาอีกเล่นงานทันทีเลย พอสักพักหนึ่งอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับคน มันเกี่ยวกับตัณหา มันเกี่ยวกับมานะเกี่ยวกับทิฏฐิ มันเป็นแบบนี้ และอีกต้องการชี้อะไรให้เห็นว่า บุคคลที่เราไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องที่ไม่เคยเป็นอะไรกันมาเลยเช่น อย่างพระรูปหนึ่งที่บอกว่า ท่านไปอยู่กับโยมผู้หญิง โยมผู้หญิงทำอาหารถวาย แล้วก็เลยระลึก โอ้โห พอระลึกชาติได้ ฆ่าท่านมา90อัตภาพ เนี่ย เอ๊ะทำไมเรารักคนนี้จังอะ รักผู้หญิงคนนี้จังพระท่านรัก รักแล้วก็ชื่นชมเมื่อ แต่พอได้ญาณปัญญาปุ๊บจากการที่ผู้หญิงคนนี้ฉลาดในการให้เหตุปัจจัยพอระลึกโอ้โหเก็บข้าวของหนีเลยจะหนีเลย เนี่ย ชี้เห็นว่าจริงๆแล้วมันทุกคนเป็นกันอย่างนั้นหมดเนี่ยพวกเราเนี่ย ร่างอัตภาพฆ่ากันมาไม่รู้เท่าไหร่แต่เผอิญระลึกไม่ได้ บางอัตภาพสัมพันธ์กันมาไม่รู้เท่าไหร่แต่ระลึกไม่ได้อีกโมหะมันปิด ฉะนั้นมันจึงเป็นวัตถุแห่งการเป็นที่ตั้งของราคะโทสะโมหะได้ทั้งนั้น ให้เหตุปัจจัยของราคะราคะเกิดเหตุปัจจัยของโทสะโทสะเกิดเหตุปัจจัยโมหะโมหะเกิดเหตุปัจจัยของปัญญาปัญญามันเกิด พวกเรามันเป็นพวกสัมพันธ์กันมาไม่รู้เท่าไหร่ สยดสยองอ่ะ ที่ยกมือไหว้ไหว้กันเนี่ยไอ้มือที่ไหว้เนี่ยจับอาวุธทิ่มกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย จับปืนจับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย อัดใส่กันไม่รู้เท่าไหร่แล้วนี่สังสารวัฏเป็นแบบนี้ อันนี้มันคือความเป็นจริงแต่เพราะโมหะมันปิด พอปิดปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้แม้กระทั่ง กุศลอกุศลเนี่ยคิดดูปิดขนาดนั้นนะ พอเริ่ม <coughs> รู้จักกุศลอกุศล พอเริ่มรู้จักกุศลอกุศลไปต่อไม่ได้ ไม่สามารถสาวเห็นเหตุปัจจัยของรูปนามขันธ์ห้า ยังไม่ชัดเรื่องรูปนามขันธ์ห้าพอชัดรูปนามขันธ์ห้าสาวไปเห็นเหตุปัจจัยพอเห็นเหตุปัจจัยย้อนได้มากเท่าไหร่ก็จะเห็นความจริงของชีวิตที่มันสัมพันธ์กันมาอย่างน่ากลัว มันสัมพันธ์กันมาทุกรูปแบบไอ้ที่นั่งมองกันอยู่เนี่ย สัมพันธ์กันมาทุกรูปแบบ บางคราวก็ให้เราเป็นอะไรสารพัด นี่เป็นแบบนี้ สัตว์นรกก็เป็นมาแล้วสัตว์เดรัจฉานก็เป็นมาแล้วเปรตเป็นอสุรกายตามนี้ว่า สมมติ หมอนนท์ไปเกิดเป็น เสือ แม่ไปเกิดเป็นกวาง แล้วหิวไอ้เสือตัวนั้นมันหิว จะกินแม่ไหมนะ มันหิวอ่ะ ไม่เหลือก็กิน ก็กิน ไปเกิดเป็นสุนัข ต่อสุนัข เป็นลูก อีกตัวหนึ่งเป็นลูกตัวหนึ่งเป็นแม่ ก็ไปประทุษร้ายแม่ด้วย ประพฤติผิดในกามกับแม่ด้วยในอดีตเนี่ยเคยสัมพันธ์กันมา ยับยั้งได้ไหมไม่ได้ ไปกัดกันอีก สัมพันธ์กันเสร็จ ไปกินอาหาร กัดคอแม่เลยทีนี้แม่ยังไม่แย่งเรากินดีนะกัดคอแม่ กิน ใช่ไหม ก็สังสารวัฏมันเป็นแบบนี้มันโมหะเนี่ยมันปิดบังเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้คือความเป็นจริงนะ ฉะนั้น จึงควรสำรวมระวัง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะมันไม่ควรให้บาปเกิดแล้ว นี่ตามันยังแข็งทื่อกันอยู่เลยนะพวกเราเนี่ยบางทีตาแข็งมันไม่ยอม มันจะไปทำบาปอยู่เรื่อยมันคิดดูมันจะบวกจะทำจะคำบาปอยู่เรื่อยจะเล่นงานอยู่เรื่อยพอใครทำไม่ถูกใจปุ๊บฟุบทันทีเลยนะ จะเล่นงานทันที ใครวะ นี่มันเล่นกับเราได้ไงเนี่ยเอาอะไรแต่เนี้ยไม่รู้จักเราเอาไปเลยใช่ไหมล่ะ ขนาดนั้น วุบเดียวแค่นั้นมันจะเล่นเลย โกรธบ้างเกลียดบ้างอาฆาตบ้างพยาบาทบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบนี้ เจอหน้าคนบางคนบางทีเราอยากจะแกล้งเขา เราอยากจะพูดส่อเสียดใส่เขา เราอยากจะข่มเหงเขา เราอยากจะตบหัวเขาอะไรมันเยอะแยะหมดเลยนะเจอเด็กๆมาเนี่ยตบหัวสักทีมาตบหัว อยากจะแกล้งเขาขนาดนั้น มันเมตตาจริงไหมนะเขย่าเขย่าเขาจับอะไรต่างสารพัดเขา ไม่คิดประทุษร้ายเขา ใจเนี่ยมัน บางทีเราไปสัมพันธ์กับบุตรกับหลานญาติมิตรตัณหา แล้วหวังดีกับเขาเลยเนี่ย นี่คือประทุษร้ายเขา ที่เอาตัณหาไปเป็นด่านหน้าไปสัมพันธ์กับเขาทิฏฐิเป็นด่านหน้าไปสัมพันธ์กับเขามานะเป็นด่านหน้าไปสัมพันธ์กับเขานั่นแหละเรากำลังประทุษร้ายเขาและประทุษร้ายตัวเอง เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนบุคคลอื่นเบียดเบียนสภาพสังคมสิ่งแวดล้อม ไม่เข้าใจความจริงของชีวิต มันเป็นแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ นี่คือความเป็นจริงนะว่าเรามัน ต้องระงับไอ้โลภะโทสะโมหะ ไอ้ความดุร้ายเนี่ย ความดุร้ายของหมู่ ของสัตว์ที่เป็นปุถุชนทั้งหลายต้องรีบถอดรหัสให้เร็วที่สุด ถอดรหัสไอ้ราคะโทสะโมหะถอดให้มันเร็วที่สุดแล้วก็เจริญสติสัมปชัญญะให้เร็วที่สุด แล้ว เพราะมันมีกำลังมากนะเพราะมันได้เหตุปัจจัยเมื่อไหร่เดี๋ยวมันเล่นงาน อามาจะพูดกับพระว่าที่ยังไม่ทำชั่วเพราะมันยังไม่ได้โอกาส ที่ไม่ชั่วเนี่ยเพราะมันได้โอกาสถ้าได้โอกาสปุ๊บมันทำชั่วทันที ไอ้ทำคิดชั่วในใจมันคือทำชั่วแล้วนะ มนุษย์เราเนี่ย ไอ้คิดชั่วในใจเนี่ย ยังไม่ได้ผลักอะไรออกมานั้นมันชั่วแล้วนะเนี่ยความชั่วมันเกิดแล้วใช่ไหมเล่าเดี๋ยวข้อเท็จจริงมันเกิดแล้วจะได้พูดกันให้เพราะๆก็ว่ากันไปแต่จริงๆก็คือชั่วเนี่ยอกุศลเนี่ย มันเป็นแบบนี้ นี่พวกเราเนี่ยต้องการอยากจะสกัดกั้นและปิดนั่นจริงๆแล้วก็ละให้เด็ดขาด ต้องการละบาปอกุศลจริงๆว่างั้นเถอะ ไอ้ที่มาพูดแล้วพูดอีกแนะนำกันแล้วแนะนำกันอีกไม่ใช่ต้องการโชว์อะไรเลยเนี่ยต้องการบอกว่าเฮ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์นะชีวิตเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว เร่งในการเจริญกุศล ก็สมควรแก่เวลา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว
คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเทอญสาธุ
อรหังสัมมา
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ ขอเราท่านทั้งหลายกราบท่านพระอาจารย์พร้อมกันอีกครั้ง กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมหันตภัยคุกคามคือ ความเกิดมหันตภัยคือความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจแล้ว เกิดมหันตภัยคือโรคภัยระบาดแผ่นดินไหวน้ำท่วม คือกิเลสรุมเร้าทั้งหลาย มนุษย์เหล่านั้นก็หาต้นไม้เป็นสรณะบ้างภูเขาเป็นสรณะบ้าง หาพระอินทร์พระพรหมเป็นสรณะเป็นต้นบ้างพระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่สรณะอันสูงสุด เมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้วไม่สามารถพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้ ส่วนบุคคลใด เข้ามาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นเครื่องกำจัดภัยได้จริง เข้ามาศึกษาฝึกฝนประพฤติปฏิบัติเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนสามารถแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้สมุทัยสัจจะด้วยการละประหารให้หมดสิ้น นิโรธสัจจะด้วยการทำให้แจ้งมรรคสัจจะด้วยการเจริญอบรมจนสามารถทำตนเองให้เข้าถึงโลกุตตรสรณคมได้อย่างแท้จริง พระบรมศาสดาทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นแหละเป็นสรณะอันสูงสุดเมื่อประชาสัตว์อาศัยสรณะเหล่านั้นแล้ว สามารถจะพ้นจากมหันตภัยมหันตทุกข์เป็นต้นได้